สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าว Sport News Today วันนี้ 15 พฤษภาคม 2566 มาติดตามกันต่อครับสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ปี 2023 ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับสำหรับสรุปนี้นะครับเป็นช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับซึ่งแอดมินก็สรุปเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนะครับเป็นเหรียญรางวัลของแต่ละชาตินะครับโดยเฉพาะทีมชาติไทยของเรานะครับว่ามีกี่เหรียญแล้วตอนนี้นะครับซึ่งยึดเวลาประมาณ 18 นาฬิกาก็คือรวมมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอทบทวนให้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ 15 พฤษภาคม 2566 นะครับมีการแข่งขันนะครับโปรแกรมการแข่งขันชิงเหรียญทองทั้งหมด 40 เหรียญทองด้วยกันครับซึ่งจะประกอบไปด้วย เหรียญทองจากมวยปล้ำ 10 เหรียญทอง คิกบ็อกซิ่ง 6 เหรียญทอง ยูโด 5 เหรียญทอง อานิส 4 เหรียญทอง เทควันโด 4 เหรียญทอง ยกน้ำหนัก 3 เหรียญทอง ฟันดาบ 2 เหรียญทอง หมากรุก 1 เหรียญทอง คริกเก็ต 1 เหรียญทอง อีสปอร์ต 1 เหรียญทอง ฟุตบอลหญิง 1 เหรียญทอง เจ็ตสกี 1 เหรียญทอง และตะกร้ออีก 1 เหรียญทองนะครับ อันนี้รวมแล้ววันนี้ก็คือชิงชัยกันทั้งหมด 40 เหรียญทองนั่นเองครับ สำหรับผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยวันนี้นะครับก็ถือได้ว่าคว้าเหรียญทองกันต่อเนื่องนะครับโดยที่ กีฬานะครับที่ได้เหรียญทองตอนนี้ณเวลานี้นะครับมีอยู่ประมาณ 3 เหรียญทองซึ่งแอดมินนะครับก็ไปรวบรวมข้อมูลมาจากเว็บไซต์นะครับของ iGame Cambodia 2023 ก็คือเว็บไซต์ซีเกมของกัมพูชาโดยตรงนะครับเหรียญทองเหรียญแรกนะครับมาจากคริกเก็ต Women T20 นะครับซึ่งคว้าเหรียญทองนะครับเป็นของทีมชาติไทยนะครับจะเป็นประเภทหญิงนะครับคริกเก็ตประเภทหญิง T20 นะครับคว้าเหรียญทอง ส่วนเหรียญทองต่อมานะครับจะเป็นมวยปล้ำประเภทหญิงรุ่น 55 กิโลกรัมนะครับซึ่ง ของเราก็คว้าเหรียญทองมาครองนะครับชื่อนักกีฬาก็คือสิประภา โตแก้วนะครับที่เป็นผู้คว้าเหรียญทองมวยปล้ำหญิงรุ่น 55 กิโลกรัมคว้าเหรียญทองให้กับทีมทัพนักกีฬาไทยนะครับ ต่อมานะครับอีกเหรียญทองหนึ่งก็จะเป็นเหรียญทองจากยูโดนะครับอันนี้เป็นประเภทชายรุ่น 73 กิโลกรัมนะครับชื่อนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับชื่อว่า มาซายุกิ เทระดะนะครับ อันนี้เป็นเหรียญทองจากยูโด นี่ก็เป็น 3 เหรียญทองนะครับที่ทีมชาติไทยคว้าอยู่ตอนนี้นะครับวันที่ 15 พฤษภาคม 66 ตอนนี้ก็ยังมีการแข่งขันชิงชัยกันอยู่นะครับสำหรับเหรียญรางวัลของกีฬาแต่ละประเภทยังไม่หมดนะครับต้องรอสรุปในช่วงค่ำของวันนี้ครับ มาดูตารางสรุปเหรียญรางวัลนะครับประจำวันที่15พฤษภาคม2566นะครับเวลาประมาณ 18:07 น.นะครับตอนนี้นะครับเวียดนามก็ยังรั้งอันดับ1นะครับมี118เหรียญทอง95เหรียญเงิน97เหรียญทองแดงเหรียญรวม310เหรียญอันดับที่2เป็นไทยครับมีทั้งหมด94เหรียญทอง74เหรียญเงิน90เหรียญทองแดงเหรียญรวม258เหรียญอันดับที่3เป็นอินโดนีเซียมี72เหรียญทอง65เหรียญเงิน88เหรียญทองแดงเหรียญรวม225เหรียญอันดับที่4เป็นเจ้าภาพกัมพูชามี66เหรียญทอง65เหรียญเงิน111เหรียญทองแดงเหรียญรวม242เหรียญอันดับที่5เป็นฟิลิปปินส์มีทั้งหมด49เหรียญทองอันดับที่6เป็นสิงคโปร์44เหรียญทองอันดับที่7มาเลเซีย29เหรียญทองอันดับที่8เมียนมา20เหรียญทองอันดับที่9ลาว6เหรียญทองอันดับที่10บรูไน2เหรียญทองและอันดับที่11ติมอร์เลสเต้ไม่มีเหรียญทองมีเพียง8เหรียญทองแดงรั้งท้ายเหมือนเดิมนะครับ ปรากฏการณ์นี้นะครับจะเห็นได้ว่าเวียดนามนะครับขึ้นหลัก ร้อยกว่าเหรียญไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญทองไทยน่าจะตามไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าวันที่17พฤษภาคม66ก็จะเป็นวันสุดท้ายในการแข่งขันซีเกมแล้วนะครับส่วนอินโดนีเซียตามไทยไม่ทันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อินโดนีเซียตอนนี้ห่างกับกัมพูชา6เหรียญทองฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอินโดนีเซียน่าจะรั้งอันดับที่3ในซีเกมครั้งนี้ส่วนเจ้าภาพกัมพูชาน่าจะรั้งอยู่อันดับที่4ในซีเกมครั้งนี้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสรุปเหรียญรางวัลประจำวันที่15พฤษภาคม2566เวลา 18:07 น.นะครับแล้ว ก็รอติดตามชมนะครับในช่วงของค่ำนะครับถึงดึกวันนี้นะครับสำหรับตารางสรุปเหรียญรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ากำลังมีการทำการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาทุกชาติอยู่ตอนนี้ตามประเภทกีฬาตามช่วงของเวลานั่นเองครับนะครับคนไทยก็ได้เฮกันนะครับสำหรับเมื่อวานนี้สำหรับขวัญใจคนไทยครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับซึ่งก็ ผลปรากฏการแข่งขันคว้าเหรียญทองมาครองเป็นสมัยที่16นะครับโดยเอาชนะ ทีมเวียดนาม ผลปรากฏนะครับทีมชาติไทยนะครับสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์3-1 เซตครับ25-17 21-25 32-30 และ 25-21 คว้าแชมป์ เหรียญทองซีเกมส์2023 และเป็น ครั้งที่ 16 นะครับสมัยที่ 16 มาครองเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยครับ แอดมินเอาสรุปมาฝากคุณผู้ชมนะครับหลายท่านคอมเมนต์อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญของกุนขแมร์นะครับว่ากวาดกันไปได้เท่าไหร่สำหรับเจ้าภาพนะครับแล้วก็ชิงชัยกันกี่เหรียญทองนะครับรายละเอียดเป็นยังไงแอดมินรวบรวมรายละเอียดให้ฟังในคลิปดังนี้เลยครับ รวมทั้งหมดชิงชัยแล้วคือ19เหรียญทองนะครับซึ่ง ณวันนี้นะครับกุนขแมร์ได้ถูกปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลในการชิงชัยทั้งหมดนะครับ19เหรียญทองปรากฏว่าเจ้าภาพกัมพูชาคว้าไปถึง14เหรียญทองและมีประเทศเวียดนามนะครับคว้าไปอีก5เหรียญทองรวมทั้งหมด19เหรียญทองส่วนทีมชาติอื่นนะครับก็มีเหรียญรางวัลทั้งเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงปะปนกันไปนะครับ สำหรับกุนขแมร์วันนี้นะครับก็ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเจ้าภาพคว้าแชมป์เจ้าเหรียญทองกุนขแมร์แน่นอนนะครับ สำหรับตารางเหรียญนับเฉพาะกีฬากุนขแมร์ กัมพูชาได้ทั้งหมด14เหรียญทอง3เหรียญเงิน3เหรียญทองแดงรวมทั้งหมด20เหรียญในการแข่งขันกีฬากุนขแมร์ อันดับ2เวียดนามครับได้5เหรียญทอง8เหรียญเงิน3เหรียญทองแดง อันดับ3เป็นลาวครับได้5เหรียญเงิน6เหรียญทองแดง อันดับ4เมียนมาได้2เหรียญเงิน7เหรียญทองแดง อันดับ5ฟิลิปปินส์ได้1เหรียญเงิน5เหรียญทองแดง อันดับ6มาเลเซียได้5เหรียญทองแดง นี่คือตารางสรุปเหรียญเฉพาะกีฬาประเภทกุนขแมร์นะครับเป็นกีฬาพื้นบ้านของกัมพูชาซึ่งมีการชิงชัยทั้งหมด19เหรียญทองเจ้าภาพกัมพูชานะครับคว้าไปทั้งหมด14เหรียญทอง อย่างไรก็ตามครับอย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมทัพนักกีฬาไทยนะครับ คว้าเหรียญทองให้ได้เยอะๆนะครับจะได้เจ้าเหรียญทองหรือไม่ก็ตามซึ่งคนไทยก็เป็นกำลังใจให้กับทีมทัพนักกีฬาไทยแข่งขันซีเกมครั้งที่32ปี2023ณกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาในครั้งนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสรุปเหรียญรางวัลวันนี้ช่วงดึกๆนะครับสวัสดีครับ